สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tora Tarot วิ่ง วิ่งให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศสตูดิโอของไข่เช่นเคยนะคะ แล้วก็จะสลับ location ไปมานะคะ แล้วแต่สถานที่และความพร้อม โอเค ทุกคนอย่างที่ไข่ได้ส่งข้อความทักทาย ส่งพลังงานบวกแล้วก็ส่งความคิดถึงส่งความรักให้กับทุกคนไปล่าสุดคลิปล่าสุด ก็มาตามสัญญาไข่จะทำคลิปที่เป็นเซต message ข้อความจากคนรัก ข้อความจากความรักตรงนี้ซึ่งไข่จะแบ่งเป็นข้อความที่เริ่มจากคนรักเก่า ข้อความของคนรักที่คบกันในปัจจุบันและเซตคลิปสุดท้ายของเซตข้อความคือข้อความจากรักที่เป็นในอนาคต <coughs> จะแบ่งเป็น 3 คลิปของเซตข้อความ แล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยเป็นคลิป random ที่เป็น Soulmate Twin Flame หรือ True Love อะไรแบบนี้ต่อไป และที่สำคัญนะคะ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พลังงานว้าวมากๆ โดยเฉพาะไพ่ที่เป็นข้อความที่ขึ้น ไข่ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใครมีคนรักที่อยากจะส่อง แล้วอยากจะดูส่วนตัวสามารถส่องไพ่ที่เป็นไพ่ชุด Message Twin Flame กับไข่ได้ เพราะพลังงานแบบว่า พลังงานถึงกับทำให้ไข่ท้องร้อง อันนี้อัดคลิปเช้ามากๆนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามากๆ แล้วก็พยายามมาอัดคลิปให้ทุกคนเช้ามากๆ ในเวลาที่เป็นประมาณ 8-9 โมงเช้า <laughs> นะคะ ตื่นมาอัดคลิปให้ทุกคนเช้ามากเลย โอเค รู้สึกมีพลังงานอะไรบางอย่างตรงนี้แหละ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ทำบุญอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็จะมาส่งพลังงานบวกไว้กับทุกคน ส่งอะไรดีๆให้กับทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคนที่รอคอยรักเก่า มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เขาเรียกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นพันธนาการที่เขาเรียกว่าความรู้สึกที่มันค่อนข้างที่จะดาวมากกว่าในบรรดา energy อื่นๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นไข่เลยขึ้นมาเป็นคลิปแรกให้ โดยเฉพาะ เพราะไข่เข้าใจคนที่รอคอยรักนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าไพ่พลังงานตรงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เริ่มที่ไพ่พลังงาน ไข่จะใช้ไพ่4ชุดนะคะ ในเซตนี้ก็คือมีไพ่ Romance Angel แล้วก็ไพ่ที่เป็นชุด Light Seer ชุดใหม่ ไพ่รวมไข่ก็จะใช้ไพ่เซตนี้ด้วย แล้วก็ไพ่ที่เป็นไพ่ของชุดที่เป็น Twin Flame Message to นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่เป็น Lover Oracle รูปหัวใจ โอเค ใช้ 4 ชุดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานกันเริ่มที่ไพ่ใบแรก Pay attention to the red flag อะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นค่ะ มันคือสถานการณ์ที่มันจะต้องเกิด แล้วก็ไพ่แบบนี้เป็นไพ่ที่มักจะขึ้นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของคนที่เป็นกรณีรักเก่า หรือรักที่มีประเด็น หรือรักที่มีปัญหา หรือรักที่มี issue ต่างๆ ไพ่นี้จะขึ้นมาทันทีจากที่ไข่ดูส่วนตัวมามากมาย ไพ่แบบนี้จะขึ้นมาในกรณีที่เป็นรักเก่าหรือรักที่มีประเด็นค่อนข้างเยอะมากๆ 95 หรือเกือบจะ 100% นะคะสำหรับไพ่ใบนี้อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นอยู่ มันคือสิ่งที่เขาเรียกว่าสัญญาณบางอย่างที่เกิดขึ้นเขาต้องการจะมาให้เราเหมือนแบบสังเกตดูหรือว่าขึ้นมาเตือนอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้น ทุกๆอย่างมันมีมูลมีเหตุ มีจังหวะมีปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นในปัญหาหรือเรื่องราวของความรัก บางครั้งมันจะเป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับสัญญาณเตือนบางอย่าง และเหตุการณ์แบบนี้บางทีแล้วเราก็อาจจะ control ไม่ได้นะคะ ทีนี้ตรงนี้มาดูว่าพลังงานต่อมาคือไพ่ chemistry พลังงานตรงนี้คนที่รอคอยรักเก่า คนที่ดูคลิปเนี้ยคุณมีความรู้สึกที่มีความที่แบบคนเหล่านั้นที่คุณรอคอยอ่ะมันมีความที่มีเคมีต่อกันมากๆเลย มันมีความ intense อะไรบางอย่าง มันมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งหรือความดึงดูดมากมายกับคนเหล่านี้ทำให้เรายังรู้สึกว่าใจของเราหรือจิตวิญญาณเรายังมีความ attach ผูกพันกับคนเหล่านั้น ที่เป็นรักเก่า แล้วจริงๆแล้วคนเหล่านั้นลึกๆเขาก็รู้สึกแบบนั้นไพ่พลังงานนี้เป็นข้อความ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีพลังงาน vice versa ที่มันสะท้อนถึงกัน แล้วก็ตรงนี้มีไพ่ต่อมา finance and career ขึ้น และไข่เห็นไพ่บางอย่างที่อยู่ในไพ่รวม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ มันเป็นไพ่พลังงานที่ใครบางคนตรงนี้ปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้น ส่วนหนึ่งอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มาจากบุคคลนั้น แล้วมีประเด็นบางอย่างที่อาจจะเป็นเรื่องชีวิตของเขา เรื่องความไม่พร้อมของเขา เรื่องการเงินของเขา เรื่องการงานของเขา หรืออาจจะเป็นปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ที่เข้ามากระทบหรือเป็น factor สำคัญที่ทำให้คุณและเขาเป็นลักษณะของความรักที่เป็น ex ของกันและกัน ตรงนี้บางคนเนี่ยคนเก่าๆของคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่แบบโฟกัส หรือกำลังเหมือนมีปัญหาอะไรบางอย่างกับในเรื่องของการงานการเงินก็เป็นได้เช่นเดียวกัน ยิ่งในช่วงแบบนี้ ยิ่งในช่วงโควิดด้วยอะไรแบบนี้ด้วย ทีนี้ตรงนี้นะคะ มีพลังงานของไพ่แบบนี้ขึ้นมาได้ในพลังงานของพลังงานที่เป็น X เพราะว่ามันคือไพ่พลังงานของการที่ take time apart separation แต่ใครจะต้องบอกว่าไพ่แบบนี้เป็นไพ่พลังงานที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ใช่ตลอดไป เป็นไพ่ชั่วคราวเท่านั้น ใต้ไพ่ separation มี soulmate ใครก็ตามที่เป็น ex ของคุณ แล้วคุณกับเขามีพลังงานของการเป็น soul connection soul contract soulmate มันจะมีพลังงานของการดึงอะไรบางอย่างกลับมา เพราะพวกคุณมีความที่มีเคมีต่อกันมาก ๆ อยู่ตรงนี้ และเขาก็รู้สึกแบบนั้นเช่นเดียวกัน บางครั้งในเรื่องของความรักอะไรที่เกิดขึ้น มันเป็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่มันจะต้องเกิด เราไม่สามารถ control บางอย่างได้นะคะ ทีนี้ตรงนี้ ขอให้รู้ไว้เลยว่ามันมีความ intense อะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้แฝงอยู่มากๆ ถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยหรือ factor อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรักหรือปัญหา issue ต่างๆ ทีนี้มาดูภาพรวม ไพ่รวมตรงนี้นะคะ มีไพ่ใหญ่ขึ้นมาประมาณ 3 หรือ 4 ใบอยู่ตรงนี้ ตรงกลางนะคะอยู่ที่นี่เลย Hangman เรามาใช้ไพ่ Lightseer นะคะ ไพ่ชุดใหม่ที่ไข่ชอบมากอีกชุดหนึ่งดีใจมากๆที่ได้ไพ่ชุดนี้ ถ้าใครที่แบบอยากดูรีวิวสามารถกดคลิกดูคลิปที่ไข่มารีวิวเซตนี้ได้นะคะ ไข่ลงไว้ให้แล้ว ทีนี้ไพ่ตรงนี้มาดูกัน Hangman เนี่ย มันคือสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าชีวิตของพลังงานตรงนี้มันคือการที่เหมือนคล้ายๆกับ คนที่ต้องการหา balance อะไรบางอย่างในชีวิต แล้วก็ยังรู้สึกว่าเหมือนชีวิตยังไม่ลงตัวหรือยังไม่มีความพร้อม แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้มันมีไพ่เจ็ดไม้เท้าด้วย มันคือการที่ใครบางคนพยายามอะไรบางอย่างอยู่ พยายาม fight พยายามต่อสู้ พยายามพยายามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องชีวิตของเขา หรือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณ มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆต้องการความพร้อมและจริง ๆ แล้วมันมีความคิดถึงอะไรบางอย่างตรงนี้แฝงอยู่ ใครบางคนตรงนี้นะคะ ปัญหาบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินและการงาน แต่บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับ third party หรือมีอะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องลักษณะที่มากกว่า1ได้3ถ้วยแบบนี้บางครั้งมันเป็นพลังงานของการที่มีปัจจัยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีใครเข้ามาเพิ่มเติม หรือตรงนี้หมายถึงพลังงานของการที่ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ทุกอย่างลงตัว เขาอยากจะมาเหมือนคล้ายๆกับว่ามาเติมเต็มความสุขให้กับคุณ เพราะจริงๆแล้วว่าถ้าเป็นใน moment ที่ดีอะไพ่ของ moment ที่ดีในไพ่9ถ้วยและ3ถ้วยอะ9ถ้วยและ3ถ้วยมันเป็นไพ่ของการที่แบบเหมือนคล้ายๆเป็นความสุข เป็นอะไรลักษณะที่คล้ายๆกับเป็นการเติมเต็มความสุข แล้วก็เป็นพลังงานของการที่เหมือนคล้ายๆกับ feel ที่ moment ที่ดี moment ที่ happy moment ที่ joyful อยู่ตรงนี้ อะไรก็ตามแต่ตรงนี้ ถ้าใครบางคนที่เป็นคนรักเก่า แล้วเป็นความรู้สึกตรงเนี้ย จริง ๆ แล้วเขามีพลังงานแบบนี้สะท้อนกลับมาให้กับพวกคุณที่เหมือนอยากจะมาเติมเต็มความสุข และอยากจะมาเติมเต็มความสนุกสนานอะไรตรงนี้ให้กับชีวิตของคุณ ในเมื่อเวลาเขาเรียกว่าในเมื่อจังหวะเวลาและชีวิตที่มันใช่แล้วมันลงตัวแล้วมันพร้อมเพราะตรงนี้คือมันมีการพยายามอะไรบางอย่าง มันมีความพยายามอะไรบางอย่างที่หลาย ๆ อย่างตรงนี้มันยังไม่ลงตัว มันยังไม่ balance นะคะ ทีนี้บางคนอาจจะ คล้ายๆกับว่าเป็น feel ที่แบบเจออะไรที่มีความที่แบบเป็น feel ที่5ดาบเนี่ย5ดาบเป็นลักษณะของการที่มีการหันหลังหรือมีใครที่จากลาไป แน่นอนเพราะมันมีไพ่ separation หรือไพ่ pension ขึ้น มันก็ไม่แปลกที่จะมีไพ่เหล่านี้ขึ้นมา คือมันจะมีใครบางคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่าไม่ได้รู้สึกดีกับการที่มีการห่างหายไป นะคะ คนที่มีใครเดินจากไปย่อมจะรู้สึกที่ไม่ดีอยู่แล้ว ทีนี้ไพ่ตรงนี้มันเป็นไพ่พลังงานชั่วคราวได้ มันเป็นพลังงานชั่วคราวที่เกิดขึ้น นะคะ ทีนี้ตรงนี้มันมีพลังงานของไพ่หนึ่งดาบ ต้องบอกเลยว่านี่คือไพ่ที่ดี ไพ่ที่ดีมากๆ เพราะว่ามันคือไพ่พลังงานที่คล้ายๆกับว่า อะไรก็ตามแต่ตรงนี้มันมีใครบางคนตรงคันนะคะ
ที่สำคัญ
ที่สำคัญเลยหนึ่งดาบเป็นไพ่ที่ดีตรงที่ความสัมพันธ์มันจะมาแบบ come clean มาแบบชัดเจน มาแบบใสสะอาด โปร่งใส แบบนี้ ทีนี้ตรงนี้บอกเลยว่ามันมีพลังงานของความรักอยู่ตรงนี้แฝงอยู่ แต่ตรงนี้ไพ่ที่ได้เนี่ยได้ The Emperor ด้วย The Emperor เป็นไพ่ใหญ่ Major Arcana นะคะ อีกหนึ่งใบในเซตนี้ บางคนดีลกับคนที่ไม่ได้บางคนดีลกับคนที่ไม่ได้โรแมนติกมากมาย บางคนดีลกับรักที่ต่างวัย บางคนดีลกับต่างชาติ บางคนดีลกับคนที่แบบเขามีอะไรที่รับผิดชอบเยอะในเรื่องของธุรกิจการงานโปรเจกต์ชีวิตงานเงินของเขา บางคนดีลกับคนที่แบบค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงาน เพราะไพ่เซตนี้คุณขึ้นมาเป็น Finance and Career ด้วย และไพ่แบบนี้บอกเลยว่าบางคนดีลกับคนที่แบบมีอะไรที่ทำใหญ่ๆ มีอะไรที่รับผิดชอบใหญ่ๆ มีอะไรที่แบบว่าเหมือนแบบมีเรื่องที่เขาคิดเยอะๆนะคะ ตรงนี้The Emperor แล้วก็ตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นไพ่ของจริงๆ เขาเรียกว่าเป็นไพ่ของคนที่แบบ มีจริงๆแล้วเขามีความรัก อะไรบางอย่างหรือว่ามีความรู้สึกที่มันมีแฝงอยู่ตรงนี้แต่บางทีแล้วมันอาจจะไม่ใช่อะไรที่หวือหวาหรือแสดงที่แบบว่าชัดเจนแบบว่าเหมือนพลังงานของคนที่แบบว่าแสดงออกเปิดเผย หรือ express ความรู้สึกปลดปล่อยแสดงออกความรู้สึกที่แบบมากมายหรืออะไรที่แบบ หวานเลี่ยนหรืออะไรที่เว่นเวอร์ขนาดนั้นบางทีความรักของบางคนตรงนี้อาจจะดีกว่าคนที่แบบว่าไม่ได้ action อะไรให้เห็นมากมายเลยหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ เมื่อไหร่ล่ะแล้วทำไมนู่นนี่นั่นรู้สึกกับฉันหรือเปล่าอะไรแบบนี้บางคนอาจจะรู้สึกแบบนี้ด้วยซ้ำนะคะแต่ตรงนี้บอกเลยว่ามันมีพลังงานที่มันมีอะไรบางอย่างที่แฝงอยู่ตรงนี้ที่บางคนพยายามอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็บางคนเนี่ยมีไพ่ Justice ด้วยบางคนอาจจะดีลกับราศีเมษได้บางคนอาจจะดีลกับราศีตุลได้บางคนอาจจะดีลกับธาตุน้ำธาตุดินจริงๆดีลกับธาตุไหนก็ได้ธาตุลมนะคะทีนี้ตรงเนี้ย มันมีไพ่ justice เนี่ยบอกเลยว่ามันคือพลังงานของการที่แบบความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามันมีพลังงานของการที่เขาต้องการจะสื่อให้คุณรู้ว่า อะไรก็ตามแต่ตรงนี้มันจะต้องมีพลังงานของการที่แบบความสัมพันธ์จะต้องเท่าเทียมและยุติธรรมและแฟร์ถ้าเป็นการกลับมาจะต้องกลับมาแบบที่แฟร์เท่าเทียม ได้รับความยุติธรรมในความรัก คือ win-win ทั้งคู่แฟร์และตรงไปตรงมาชัดเจนต่อกันทั้งคู่นะคะแล้วก็ตรงนี้มีไพ่ Knight เหรียญด้วยเป็นไพ่ดีอะ Knight เหรียญ เนี่ยเหรียญอีกแล้วคือ Knight เหรียญตรงนี้บอกเลยว่ามันเป็นพลังงานที่บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องงานเงินแล้วก็ตรงนี้อีกนัยหนึ่งอะ Knight เหรียญอะมันเป็นไพ่ลักษณะคล้ายๆกับว่าใครบางคนที่จะกลับมาที่เป็น ex ของพวกคุณเนี่ยหรือต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างให้คุณรู้ตรงเนี้ยมันเป็นพลังงานที่ถ้าจะกลับมาหรือถ้าต้องการจะติดต่อสื่อสารอะไรก็ตามเขาจะต้องเป็นพลังงานของการที่เขาต้องพร้อมหรือมั่นคงหรือชัดเจนหรือพร้อมอะไรบางอย่างที่ take action อะไรบางอย่างได้หรือทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกว่ามันมีความยุติธรรมในความรักหรือแฟร์กลับเข้ามาแบบที่ว่าเป็นพลังงานที่บวกที่ดี Knight เหรียญเป็นพลังงานที่ดีนะคะ Knight เหรียญเป็นพลังงานที่ดี Knight เหรียญ King เหรียญอะไรแบบนี้ ทีนี้ตรงนี้มี Knight ถือดาบด้วยเนี่ย มี Knight ดาบแล้วก็ Knight เหรียญตรงนี้เกี่ยวกับธาตุดินได้กับธาตุลมได้แล้วก็เกี่ยวกับธาตุไฟได้ทีนี้ตรงเนี้ยมี Knight เหรียญกับ Knight ดาบบางคนน่ะแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าอยากจะเข้ามาหรืออยากจะให้คุณรู้ว่าเขาอยากจะติดต่อสื่อสารอะไรบางอย่างกับคุณแบบที่แบบบางคนมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าอยากจะเข้ามาแบบอย่างรวดเร็วหลังจากนี้ แล้วก็ตรงนี้มีไพ่พลังงาน The Hermit นะคะ The Hermit ตรงนี้มีไพ่พลังงานที่เป็นแฝงราศีกัน แล้วก็จริงๆแล้ว The Hermit เนี่ยหมายถึงรักต่างวัยหรือหมายถึงต่างชาติ หรืออีกนัยหนึ่ง The Hermit เป็นพลังงานของแฝงในเรื่องของรักเก่า ใครบางคนที่มีเกณฑ์ก็มีโอกาสที่จะมีการที่กลับมาเกี่ยวข้องกันได้ แต่ตรงนี้พลังงานในตรงนี้ The Hermit มันเป็นช่วงจังหวะที่คล้ายๆกับว่ามันจะต้องมีความที่แบบเป็นช่วงการ take time apart นิ่งๆ หรือรอคอย เป็นการรอคอย เพราะมันมีไพ่ Hanged Man ขึ้นมาด้วยเป็นการรอคอยนะคะ แต่มันมีการที่เหมือนแบบเป็นข้อความบางอย่างที่อยากให้รู้ว่ามีใครบางคนตรงนี้เขาต้องการสื่ออะไรถึงคุณ มาดูพลังงานของข้อความนะ คือเป็นอะไรที่แซ่บมากๆ ไพ่มาบอกว่า I'm trying not to lose faith เขาพยายามที่จะเหมือนแบบพยายามที่จะไม่หมดศรัทธากับพลังงานของความรักของตัวเขาตัวคุณหรือระหว่างเขากับคุณอะไรก็ตามแต่ตรงนี้ พลังงานต่อมา คือ ดูดิ Be patient with me my love อดทนกับฉันอีกนิด อดทนกับฉันนะที่รัก อดทนอีกนิด พยายามมีความ strong และอดทนในเรื่องราวของเรา เฮ้ย พลังงานแบบเฮ้ย แล้วแบบ ข้อความต่อมา Stop questioning our connection หยุดถาม หยุดสงสัย หยุดมีความแบบเหมือนคล้ายๆ question อะ question คือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบ หยุดหยุดถามนั่นถามนี่ หยุดเช็ค หยุดสงสัย หยุดอะไรในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรือ connection ของเรา หรือความที่มีเคมี intense อะไรบางอย่างของเราทั้งสองคน หยุดนะคะ หยุดหยุดสงสัยต่างๆ นานา หยุดมีคำถามตั้งคำถามเยอะแยะมากมาย ตรงนี้มีไพ่ต่อมา I see other people in you บางคนนะคะ คนที่เป็น ex ของคุณเนี่ย บางคนอาจจะเหมือนแบบแอบส่อง หรือบางคนอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่ว่าเหมือนแบบเขาอาจจะเช็คส่อง หรือบางทีรู้ หรือเห็นหรืออะไรบางอย่างที่แบบ เห็นว่าคุณมีความแบบเหมือนคนที่แบบพยายาม move on หรือบางคนมีความที่แบบเหมือนมีพลังงานบุคลิกอะไรแบบที่มีการเปลี่ยนไปหรือ change หรือ new you อะไรแบบนี้สำหรับบางท่านตรงนี้ บางคนก็อาจจะมีความกังวลหรือกลัวอะไรเช่นเดียวกัน ทีนี้ต่อมาไพ่ใบสุดท้าย I feel like I'm obsessing over you เขาแบบรู้สึกหมกมุ่น รู้สึกเหมือนคล้ายๆคนที่ crazy about you คนที่หมกมุ่นแล้วก็มีคนเอ้ยแล้วก็มีความที่แบบว่าเรื่องราวของคุณกับเขาอยู่ในหัวของเขา เรื่องราวระหว่างเราอยู่ในหัวของเขา เรื่องราวหรือความรู้สึกที่เป็นพลังงานที่แบบเกี่ยวกับคุณอยู่ในหัวของเขาอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ต่อมาพลังงานข้อความแซ่บมากเลยอะแล้วก็ต่อมาเป็นไพ่ที่สวยมาก Lover มาบอกแบบนี้ค่ะ เขาต้องการบอกงี้ดูนะ มันคือคลิปข้อความเพราะฉะนั้นไพ่นี้เลยขึ้น A message for you. Wow, wow, amazing, woo, amazing for you. A message for you. This is amazing for you. I'm thinking of you this very moment. Your love fills me with light. I love you. I love you. Oh my God. I love you นะคะ เขาต้องการจะมาบอกคุณว่า message สำหรับเขาถึงคุณ A message for you guys. For you guys. I'm thinking of you all the time. This very moment, your love fills me with light. I love you. I love you so much. I love you to the moon and back. I love you. You mean the world to me. อะไรก็ตามแต่อยู่ตรงนี้นะคะ ไพ่สวยมากๆ ไพ่ตรงนี้มาบอกอีกว่า Life is a series of constantly shifting cycle. When we resist change, we resist the natural flow of life and create unnecessary stress. Go with the flow. You will be surprised where it leads. Go with the flow. Go with the flow นะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ ชีวิตมันคือเหมือนคล้ายๆว่าเป็นนิยายเรื่องหนึ่ง มันเป็นประสบการณ์หลายๆอย่าง ที่มันไปตาม cycle ของชีวิต ทุกอย่างคุณจะได้เห็นถึงความแบบเซอร์ไพรส์ความที่แบบมีอะไรบางอย่างที่ชีวิตจะ lead นำทางไปสู่จุดที่มันเป็นมันใช่มันถูกต้อง และบอกเลยว่าตรงนี้รักเก่าตรงนี้ของคุณอ่ะมีความรักแฝงอยู่ตรงนี้และความคิดถึงให้กับคุณ ไข่ลืมให้ดูตรงนี้นะคะ ข้อความตรงนี้ ข้อความตรงนี้ในกองไพ่อันเนี้ยมาบอกว่านี้ค่ะ I'm planning to take action soon. ว้าว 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 บางคนมีการ plan อะไรบางอย่าง เพราะไข่เห็นถึงความพยายามอะไรบางอย่างในไพ่รวม บางคนอาแถมให้บางคน I think you are so sexy. ว้าว Baby, I miss you. อู้พอแล้วไม่แถมแล้วอุ้ย I dream of you. โอเค Oh my god พลังงานข้อความสวยมากๆสำหรับคลิปนี้ที่รอคอย ไข่หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วกรี๊ดกราดให้กับพลังงานบวกๆเหล่านี้นะคะ เพราะนี่คือพลังงานบวกมากๆ ว้าว เมื่อกี้อัดคลิปฝนตกตอนนี้ฟ้ามาแล้วสว่างสดใส <laughs> โอเค เอาพลังงานบวกมาให้กับทุกคนเหมือนที่ฟ้าเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆรักทุกคนจากใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ยังอยู่กับไข่ตรงนี้นะคะ ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆจากใจรักนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย